อดีจังเลยวันนี้เราตั้งดีจังเลยนะวันนี้เราได้มาตั้งแคมป์หน้าบ้านนะฮะโอ้ดีครับดีเลยได้สอนดูดาวนอนดูดาวโอ้เออดีดีดี เออเดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคนมีอะไรเหรอ จะปวดฉี่ขอไปฉี่แป๊บโอ้ได้ อืมใจดีฉี่อย่างนี้เลยแหละเออเดี๋ยวฉี่แป๊บนึง โอเคฉี่เสร็จแล้วเอาละไปกลับไปหาเลย โอ้ เออไออย่าอย่าอย่าทำฉันนะเออจริงด้วยขอถามนะบักฟักทองมันไปนานจังห้านาทีผ่านมาก็ยังไม่เจอเลยโอ้เดี๋ยวฉันจะไปหาเองนะเดี๋ยวไปหาก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอ้มันอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้เดี๋ยวไปนะเฮ้ยนายเป็นไรไปไหมโอ้ไม่เป็นไรแต่ฉันโดนซ้อม ฮะโดนซ้อมใครซ้อมอะซ้อมอะไรอะ จะไม่รู้เวนเนอร์เขาเขามีมีดด้วยเนี่ยดูดิทองแล้วก็ซ้อมจนเขาต่อยทองจนเป็นรูโบเลยมีมีรอยแผล โอ้จริงนี่เดี๋ยวจะเรียกคนอื่นมาก่อนนะแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องอย่านะไม่งั้นนายเจอเรื่องร้ายๆแน่โอ้โหตัวหักเลย เออจริงเหรอไปเป็นฆาตกร ฆาตกรไปเพื่อนฆาตกรมา โอ้ฆาตกรเหรอชิปแปลงแล้วว้ายเอาไงดีอะ เอองั้นก็แก้มัดเราก่อนเออได้ได้ได้ ไม่ต้องแก้มัดแล้วล่ะฮะเสียใครอะ เอ้ยนี่มันแปลกมากแล้วนะที่พวกเรามันไปนานมากเลยอ่ะโอ้ยใช่ใช่มันไปนานมากก็พวกเราไปหาเขาไหม เออได้ได้ได้ไปหากันเลย อืมไปหากันเลยพวกเราไปหา โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้อะไรอ่ะคุณ เออดูเจ้าจะสิโอ้ยโดนใครมาวางวะเนี่ยเท้าขาดเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารักษาให้เออไปตามหาต่อ เอ้ยฟักทองปักข้าวโพดอยู่ไหนเอออยู่ไหน เอ้ยน้ำมัน น้ำมันแล้วเหรอ น้ำมันคราบเลือด คราบเลือดของใครวะเนี่ย เฮ้ยตัวของฟักทองนี่ ใช่ สงสัยคงโดนใครสักคนกำลังฆ่า หรือไม่ก็โดนฆาตกรรม ฆาตกรรมแย่แล้ว ใช่แล้วนี่คือจุดที่จุดที่เจ้าฆาตกรนั่นได้มาแขวนนี่เองโอ้แขวนเหรอ แขวนแล้วทำให้แล้วก็ซ้อมแน่นอนเลยสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีไม่งั้นจะมีคราบเรื่องนี้ได้ไงอ่ะ เอองั้นเราก็ไปต่อดิเพื่อนเราจะได้ไปขจัดฆาตกรตัวนั้นซะเออ โอ้ โอ้ยเนาะเฮ้ยแต่มันแต่มันใครอ่ะ หนีไป เฮ้ยบอกเขาบอกให้หนีไปนะ เฮ้ย เฮ้ยมาเกยระวังฮะอะไร อะไรวะเนี่ย ฮ่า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 ตายซะเถอะเจ้าเออเออ ตายอ่า ฮ่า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  เออเออเอาไงดีก็ผมแกไปก่อน เออไม่อยู่แล้วเร็วอยู่ แก เพื่อนฉันอยู่ที่ไหน ไม่บอก ตายซะเถอะ จ้า จ้า โอ้โอ้เออเออเออเอ้ยเอ้ย อ่ะโอ้ยขาหักเลย โอ้ย เออ ทางไงแกไม่ตายเป็นไปได้ยังไง โอ้ ชอบแบบอมตะ ใครกันไม่มีอมตะหรอก มีสิก็คือชานี่ไง เออ เอ้ย เออแกหน่อยแน่ เจอเจอตัวประกันสักหน่อย ลืมดินี่ใช่ไหมที่แกถามหาอยู่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ต้องมาอย่ามาเออ แกบังอาจทำเพื่อฉัน มาสู้กันได้เลย มา อย่า จ้า ไปไง ไปเจ็บจ้าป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 ้าฮ่าฮ่าข้าคือตะกอนที่แข็งแกร่งที่สุดในนี้แล้วอ่ะ จ้า โอ้ยเบา เบามากเลยแกนี่ไง จ้าจ้า เจอพลังสุดท้ายของฉันเลยอย่าลูกเตะขาไฟ จ้า โอ้ย สู้ๆเขาเพื่อนสู้ๆสู้ๆสู้เลย มา พลังสุดท้าย เทพลัง แห่งเทพเจ้าจ้า มาแล้ว โอ้แล้ววะน่ะพลังเทพเจ้ากันเหรอย่อเตะเลย ย่อ ย่อ เบาเจอพลังทำให้ตายของฉันหน่อยพลังแห่งการระเบิด อ้า เอะ โอ้ เอ้เพื่อนเป็นไงเจ็บไหมอ่ะ ไม่เจ็บ เออเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อยเฮ้ย ครั้งหน้า แกจำไว้ เจอดีแน่ เย้ เอ้ยโยเพื่อนได้เจอได้เจอพวกนั้นแล้วเหรอ โอ้ยใช่ใช่ใช่โอ้ช่วยด้วย เจอแล้ว พวกเรารอดแล้ว เย้ ทำไมเป็นอะไรกัน ฆาตกรฆาตกร แล้วฆาตกรล่ะ เขาบอกว่าข้างหน้าเดี๋ยวเจอดี สงสัยข้างหน้าฉันต้องเจอยังเจอเจ้านายอีกแน่นอน เออ งั้นเราก็กลับบ้านซะ ออกไปจากป่าแห่งนี้ความมืด ไป มาด้วยแก้วโจ